สวัสดีค่ะ คลิปนี้ ลูกหมูจะมาชวนเพื่อนๆ DIY หัวใจนะคะ แบบง่ายๆ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แบบวันนี้นะคะ ลูกหมูจะมาตกแต่งหน้าเป็นหน้าของมินเนี่ยนนะคะ ตัวนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ ลูกหมูจะไม่ได้สอนถักตัวชิ้นงานนะคะ ถักตัวหัวใจนะคะ เดี๋ยวลูกหมูจะมีแปะลิงก์นะคะ ที่เป็นแพทเทิร์นนะคะ เฉพาะถักตัวหัวใจนะคะ เป็นแพทเทิร์นตัว หน้าคิตตี้ตัวนี้นะคะ จะเป็นใช้แพทเทิร์นตัวเดียวกันนะคะ คลิปนี้ลูกหมูจะขออธิบายนะคะ ในส่วนรายละเอียดของ ตัวสี แล้วก็ ตัวที่เรา แถวที่เราคั่นลายนะคะ สีตัวมินเนี่ยนนะคะ เราจะใช้สีเหลืองนะคะ จะมีเหลืองอ่อนเหลืองเข้มนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆที่ต้องการนะคะ ตามตัวอย่างนี้นะคะ ลูกหมูใช้สีเหลืองรหัส 030 นะคะ คือจะเป็นเหลืองนี้นะคะ จะเป็นเหลืองเดียวตัวเดียวกันนะคะ ส่วนพอเราถักนะคะ ถักแถวสีพื้นนะคะ สีเหลืองเราถักมา จนถึงแถวที่ 8 นะคะ ตรงนี้เราถักมาถึงแถวที่ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 พอแถวที่ 9 นะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำ1แถวนะคะ ถักสีดำ1แถว คั่นด้วยสีดำ1แถวนะคะ แล้วก็ พอแถวที่ 10 ไปถึงแถวที่ 17 นะคะ ตรงนี้ เราก็ใช้เป็นสีเหลืองทั้งหมดเลยนะคะ แพทเทิร์นนี้ถักง่ายนะคะ มือใหม่ก็สามารถถักได้นะคะ ลูกหมูทำคลิปตัวถักหัวใจนี้นะคะ มาหลายคลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆน่าจะถักได้แล้วนะคะ ลูกหมูอยากจะแนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆจดนะคะ รหัสนะคะ ตัวหน้าของคิตตี้มานะคะ แล้วก็เวลาเราจะตกแต่งหน้า ของชิ้นงานแต่ละชิ้นงานก็ให้เพื่อนๆนะคะ จดช่วงระหว่างที่เราได้มีการเปลี่ยนสลับสีสลับแถวนะคะ ก็จะได้ทำให้เราง่ายขึ้นนะคะ ในการเราจะถักชิ้นงานนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวลูกหมูจะถักนะคะ ช่วงตาแล้วก็ตกแต่งหน้าตาของตัวมินเนี่ยนนะคะ ส่วนแพทเทิร์นนะคะ ตัวหัวใจนะคะ ลูกหมูมีแปะไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปย้อนดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์แล้วลงมือทำเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็จะมีไหมพรมนะคะ ขนาด4พายนะคะ สีนะคะที่เราจะถักตาของมินเนี่ยนนะคะ ก็จะเป็น สีรหัส 780 นะคะ จะเป็นเทาเข้มนะคะ เพื่อนๆจะใช้เทาอ่อนก็ได้นะคะ ลูกหมูจะใช้ สีเดียวนะคะ เป็นเทาเข้ม เข็มโครเชต์นะคะ ลูกหมูใช้เบอร์ 3/0 นะคะ เข็มเก็บเศษไหม กรรไกร จะมีตัว marker นะคะ แล้วก็มีตานะคะ ลูกหมูใช้ตาแปะนะคะ ขนาด 8 มิลนะคะ แล้วก็ลูกหมูมีถักชิ้นตาไว้แล้วนะคะ 1ข้าง เดี๋ยวเราจะมาถักอีก1ข้างนะคะ หัวใจนะคะ ตัวนี้หัวใจที่เราถักสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่ จะตกแต่งชิ้นงานนะคะ แพทเทิร์นนะคะ ลูกหมูมีแปะไว้ใต้ลิงก์ให้นะคะ เพื่อนๆไปย้อนดูนะคะ เป็นแพทเทิร์นของตัวหน้าคิตตี้นะคะ ให้เปลี่ยนสีนะคะ ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เราจะถักชิ้นงานไหนก็ให้เปลี่ยนเป็นสีตามชิ้นงานนั้นนะคะ ใช้ปืนกาวนะคะ กับกาวด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีแบบนี้นะคะ ก็ใช้ กาวยาฮูนะคะ หลอดสีเหลืองก็ใช้ได้นะคะ เราจะขึ้นชิ้นงานแบบก้นหอย ทบไหมไว้ด้านบนแบบนี้ สอดเข็ม จากด้านล่าง เกี่ยวไหมลอดผ่าน ล็อกไหม1ครั้ง เราจะถักในวงกลมนี้ทั้งหมด 6x 1 2 3 4 5 6 พอได้ 6x นะคะ เราก็รูดชิด แถวต่อไปค่ะ แถวที่2 แถวที่2 เราจะถัก 6V นะคะ ไปทั้งหมด 6 ชุดนะคะ 1หลักเราจะถัก2ครั้งนะคะ เราจะขยายชิ้นงานนะคะ สัญลักษณ์ V คือขยายชิ้นงานนะคะ แถวต่อไปนะคะแถวที่3แถวที่3เราจะ ดึงนะคะตรงเศษไหมตรงที่เราขึ้น ชิ้นงานนะคะก้นหอยไว้ตรงนี้นะคะดึงให้ตรงนี้ปิดให้สนิทแล้วก็เก็บเศษไหมไปด้วยนะคะ แถวที่3เราจะถัก x อย่างเดียวนะคะไปจนจบแถวนะคะ ตาของมินเนี่ยนนะคะเราจะถักแค่3แถวนะคะ เราจะถักแถวนี้แถวสุดท้าย พอเราถักมาจนจบแถวนะคะเราก็ C นะคะปิดชิ้นงานได้เลย ตัดไหมยาวเผื่อเย็บนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ตาของมินเนี่ยนทั้งหมด2ชิ้นนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาตกแต่งนะคะ ติดตานะคะ เข้ากับตัวหัวใจให้เป็นตามินเนี่ยนนะคะ เราจะหันด้านที่ตัวที่เราซีนะคะ ตัวนี้มาชนกันนะคะ ติดตำแหน่งให้กึ่งกลางตรงนี้เลยนะคะ ให้ชนกันแบบนี้เราจะใช้กาวนะคะ ช่วยในการยึดตำแหน่ง พอเราติดตำแหน่งได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเย็บนะคะ เราจะเย็บเก็บชิ้นงานอีกหนึ่งรอบนะคะวิธีการเย็บนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆถนัดได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะเย็บตรงด้านข้างตรงนี้นะคะหรือเพื่อนๆไม่เย็บก็ได้นะคะ ก็ติดกาวอย่างเดียวก็น่าจะอยู่นะคะ น่าจะไม่หลุด แต่ถ้าเพื่อความแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ก็แนะนำให้เย็บนะคะ ไปอีกรอบนึง เย็บแบบนี้นะคะทั้ง2ชิ้นเลย ต่อไปนะคะเราก็เอาตานะคะตากิ้งนะคะมาแปะ เข้าไปในตาในแว่นตาตัวสีเทานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ หัวใจหน้ามินเนี่ยนนะคะแบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะลูกหมูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ